ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร เทียนไขเล่มหนึ่ง
แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวิปัสสนามันก็จะอยู่
ส่องแสงมากกว่า 100 ปี
ของเรานะว่าเป็นวิปัสสนาหรือถึงกับวิปัสสนา
จุดต่อเทียนมากมี
นะคะ นี้ก็จะไม่อธิบายนะคะเพราะนักศึกษาก็พูดมาแล้ว
ทบทวีแสงแห่งปัญญา
แต่เอามาให้ดูนะคะให้ทวนนิดนึงเพราะว่ามันเป็น
สอนสิทธิ์ทั้งพ้องตามพลองแห่งพระพุทธา
จำเป็นอย่างยิ่งต้องใช้ความดำริ ความดำริก็คือความคิดความไตร่ตรองนะคะโดยใช้สติเป็นตัวนำ
ด้วยจิตที่เมตตา กรุณาต่อศิษย์ท
นะคิดุไตร่ตรองโดยใช้สติเป็นตัวนำเพราะฉะนั้นเวลา
กคน เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงทองแห่งธรรมเรื่อยมา สอนศิษย์ไปทั่วลาเพื่อปัญญาวิมุตติหลุดพ้น วัฏสงสารอันยาวนานแห่งความทุกข์ทน ข้ามฝั่งแห่งโอคาพ้น จนหมดสิ้นเวรภัย 22 ธันวาวันมหาวิโยคสาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ
เวลาอาจารย์ให้
เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้าย
ดู เนื่องจากว่า เป็นสูตรของ
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สุดอาลัยต้องรับตาคลอ
คือถึง
เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงธรรมให้ลูกสืบมา
เป็น
ลูกขอตั้งสัจจาทำสมาธิไม่ย่อท้อ ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ
พุทโธ
งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
พุทโธ
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้นจะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงยิ่งขึ้น ผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้น
พรุ่งนี้
ก็ไม่มีการสร้างพลัง มีแต่ใช้ความนึกความคิด พร้อมไปด้วยอาสวะกิเลสมีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้น ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้องก็เป็นโกาสของพวกกิเลสทำให้ต้องประสบกับบาปหรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี
ถูกไหม ลองไปอ่านดูนะอ่านแล้วเราจะเข้าใจแต่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นคนบางคนก็อาจจะก้าวไปสู่วิปัสสนาได้ แต่ถึงแม้ว่าเราเพราะพระอาจารย์หลวงพ่อเขียนไว้ชัดเลยว่าวิปัสสนานั้นมี step มีขั้นตอนทั้งหมด15แล้วท่านยังบอกอีกต่อไปว่า1 ถึง 7เข้าใจไหมว่า1 ถึง 7เนี่ยเราจะเรียกแค่วิปัสสนา กระแสเป็นตัว ตรงนะคะ ใช้ได้อันนี้ไปอ่ะรับรองเลย จะเข้าใจ ต้องไปอ่านเองค่ะ อธิบายนิดนึง ทำสมถะ ของทำที่สายความมีตัวเองนะคะ เมตตาอย่างนี้ อันนี้มาเป็น เรื่อง ที่ เรียน พุทโธ พุทโธ พุทโธ
ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
คือสมาธิ
ขอ
เป็น
ปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ
ความกล้าหาญ ของจิต
ลูกนี้จะสานต่อ
ขยายความใช่ไหมของความพร้อมของจิตที่จะเอาชนะกิเลส
งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
ใช่ไหมเราก็รู้จักกันหมดแล้วนะ ถามว่า เราคิดว่าเราถึงจุดพลังมากหรือยัง ยังใช่ไหม ทุกคนเนี่ยหาไม่มาถูกไหมไม่มั่นใจ เราพอจะเข้าใจหรือแตะเขาบ้างหรือเปล่า แต่นี้จุดพลังมาเนี่ย คือหนึ่งรากฐานคือสมาธิเมื่อกี้ข้อเล็กๆใช่ไหมแล้วก็มีพลังจิตสะสมในระดับที่